สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอังคาร ซึ่งในช่วงบ่ายจะมีการประชุมครม.เราก็มารอลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสหก ซึ่งตรงนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการตอบชัดๆเลยก่อนที่จะเสนอของขวัญปีใหม่เข้าครม.นะคะ โดยนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการพูดคุยหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของขวัญปีใหม่ สองห้าหกหก นะคะว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการเสนอมาตรการของขวัญปีใหม่เข้าสู่ที่ประชุมในวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้อย่างแน่นอน ซึ่งผู้สื่อข่าวนะคะก็มีการถามว่าในส่วนของมาตรการของขวัญปีใหม่จะมีโครงการคนละครึ่งเฟสหกอีกไหม ซึ่งนายอาคมก็ตอบสั้นๆพร้อมกับรอยยิ้มนะคะว่าขอให้รอดู เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสลุ้นกันนะคะ จากที่ผ่านๆมาความหวังค่อนข้างลิบหลี่ แล้วพอทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายวันนี้เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะและก็ยังมีรายงานข่าวอีกนะคะว่านอกจากโครงการคนละครึ่งแล้วทางกระทรวงการคลังยังเตรียมเสนอโครงการช็อปดีมีคืน สองห้าหกหก โดยกำหนดให้นำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าและบริการมาลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงวงเงินสูงสุด สี่หมื่น บาท ซึ่งก็คาดว่าจะเสนอเข้าครม.ในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวว่าหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นแล้ว ทางกระทรวงการคลังจะมีการแถลงรายละเอียดของมาตรการของขวัญปีใหม่ในเรื่องต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันในช่วงบ่ายวันนี้ ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยนะคะ ก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะส่วนเรื่องจากทางกระทรวงการคลังอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังได้มีการชี้แจงออกมาว่าจะมีการเปิดให้ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะคะสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า สำหรับผู้ที่มีสถานะแสดงข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ตรงนี้สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งได้ในวันนี้นะคะ สำหรับการตรวจสอบข้อมูลหรือว่าสถานะของเรานะคะ จะไปตรวจสอบที่หน่วยงานที่รับลงทะเบียนก็ได้ทั่วประเทศเลย หรือจะตรวจสอบด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ ก็คือเว็บไซต์ที่เราลงทะเบียนทางออนไลน์นั่นเองนะคะ เข้าไปตรวจสอบได้เลย นั่นก็คือผู้ที่ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว แต่ยังไม่ทราบผลการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองว่าสถานะการลงทะเบียนของเราเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์หรือการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ตรงนี้นะคะ ใครที่ขึ้นแบบนี้สามารถกลับเข้าไปตรวจสอบสถานะได้อีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะและถ้าหากว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขต และหากพบว่าข้อมูลที่เราลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลของทะเบียนราษฎร์ก็ขอให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลนะคะ โดยการแก้ไขข้อมูลจะสามารถแก้ไขข้อมูลได้จนถึงวันสุดท้าย นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หรือว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับคนที่ขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้เรากลับเข้าไปตรวจเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าณเวลานี้สถานะการลงทะเบียนของเราเปลี่ยนเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์หรือยัง ถ้าหากว่าขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ก็ให้รีบไปดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ เพราะว่า หลังจากนี้เมื่อสถานะข้อมูลของเราขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว ทางกระทรวงการคลังเขาก็จะส่งข้อมูลของเราไปตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรอประกาศผลการเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนมกราคม หกหก นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์แล้วไม่ได้ดำเนินการแก้ไขหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์อัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์มานั่นเองนะคะ ก็ขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้นะคะ รีบเข้าไปตรวจสอบโดยเร็วที่สุดเลยนะคะ เพื่อตัวเราเองเนาะสำหรับการเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกห้า นั่นเองนะคะ และอีกเรื่องนึงที่จะมาย้ำเตือนนะคะ เป็นสิทธิ์ของทางประกันสังคมที่ตอนนี้มีการเปิดให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะคะ โดยทางประกันสังคมก็มีการชวนให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ใช้สิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ป้องกันโรค เพราะว่าไข้หวัดใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นก็หนักไม่แพ้โควิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ฉีดฟรีก็ขอให้ไปดำเนินการใช้สิทธิ์ของเราให้เรียบร้อยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับเช้าวันนี้นะคะ น้อยก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบแต่เพียงเท่านี้ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ